ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอบอกเลยว่าไม่ใช่ชาวเกาหลีทุกคนไม่ชอบคนไทยหรือประเทศไทย ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเห็นได้จากสื่อมากมายที่มีชาวเกาหลีหลงรักเมืองไทย คนไทย ประเทศไทย วัฒนธรรมไทย ภาษาไทย ความเป็นไทย อาหารไทย ถึงกระทั่งอยากจะมาอยู่ที่เมืองไทย แต่ทว่าก็เป็นเรื่องปกติถ้ามีคนชอบแล้วก็ต้องมีคนที่รู้สึกเฉยๆ บางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำประเทศไทยอยู่ตรงไหน และมันก็มีอีกส่วนที่รู้สึกไม่ค่อยชอบ หรือบางคนก็อคติไปเลยด้วยซ้ำ ฉะนั้นคลิปนี้แอดจะพามาดูย้อนความหลังว่า เอ๊ะ คนเกาหลีรู้สึกไม่ชอบคนไทยกันตอนไหน งั้นเราลองย้อนอดีตไปดูประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของเกาหลีใต้กับประเทศไทยกันดีกว่า
ข้าพเจ้าได้รับแต่งตั้งมาปฏิบัติการรบณประเทศเกาหลี ร่วมบรรดาเครือญาติของท่าน
ซึ่งทั้งสองประเทศนี้มีความสัมพันธ์แบบทวีภาคีระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐเกาหลี สถาปนาความสัมพันธ์ทางทูตเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปี 1958 หรือเมื่อราว 60 กว่าปีนี้เอง หลังจากสงครามในเกาหลีได้สงบลง ซึ่งคนไทยหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าในช่วงสงครามเกาหลี ซึ่งเป็นการสู้รบระหว่างเกาหลีเหนือที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนและสหภาพโซเวียต กับเกาหลีใต้ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและสหประชาชาติ ประเทศไทยกลายเป็นชาติที่2ที่ส่งกองกำลังไปสนับสนุนเกาหลีใต้ หลังจากสหรัฐไม่นาน โดยได้ส่งกองกำลังไปกว่า10,000 นาย ซึ่งผลของสงครามนั้นก็คือ กองทัพสหประชาชาติล้มเหลวในการบุกครองเกาหลีเหนือ ส่วนกองทัพของเกาหลีเหนือและจีนก็ล้มเหลวในการที่จะยึดครองเกาหลีใต้ กลายเป็นว่าทั้งสองประเทศตกลงสงบศึกเกาหลีเมื่อปี 1953 และก็ได้มีการขีดแบ่งดินแดน จนกลายมาเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในปัจจุบัน ซึ่งพอหลังจากสงครามสงบไปทั้งประเทศไทยและเกาหลีก็เริ่มมีการพัฒนาตัวเองขึ้นมา ถ้าดูจากตัวเลข GDP per capita ในยุค 1960 รายได้ของทั้งสองประเทศนี้สูสีกันมาโดยตลอด โดยบางปีเกาหลีก็มีรายได้สูงกว่าไทย แต่บางปีคนไทยก็มีรายได้ต่อหัวสูงกว่าเกาหลีใต้ซะด้วยซ้ำ แต่ทว่านับตั้งแต่ปี 1970 จากการช่วยเหลือหลายๆด้านของสหรัฐอเมริกา และประเทศเกาหลีเองก็มีการพัฒนาอุตสาหกรรมทางเทคโนโลยี รัฐบาลมีการลงทุนในเคมีหนัก และวางพื้นที่สำหรับการส่งออกผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหนัก เช่น พวกทองแดง เหล็กกล้า เหล็กเส้น เหล็กแผ่น การทำสายไฟ การต่อเรือ การสร้างรถไฟ และเครื่องจักรกลต่างๆ ทำให้เศรษฐกิจและรายได้ของประชาชนเกาหลีใต้พุ่งสูงขึ้นมาเรื่อยๆ หนีห่างจากประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน กระทั่งปี 1996 เกาหลีใต้กลายเป็นประเทศในสมาชิกลำดับที่ 29 ขององค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เรียกได้ว่าเกาหลีใต้กลายมาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็ไม่ผิด และตัดภาพมาที่ประเทศไทย โดยคนไทยเพิ่งรู้จักละครเกาหลีใต้ และวัฒนธรรมเกาหลีไม่นานมานี้เอง โดยละครเกาหลีเรื่องแรกที่ออกอากาศที่ประเทศไทยคือเรื่อง A Wish Upon a Star ปี 1997 ออกอากาศทางช่อง 5 ของประเทศไทย เพื่อนๆทันดูเรื่องนี้หรือเปล่า และก็กลายเป็นว่าประเทศไทยได้รับการประเมินว่าเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่กระแสนิยมเกาหลีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากนั้นละครเกาหลีก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อละคร mass แล้ว เพลงเกาหลีก็เพิ่งจะมา mass ที่ไทยราวปีพ.ศ. 2550 นักร้องเคป๊อปที่ mass ในประเทศไทยยกตัวอย่างเช่น Rain Super Junior CN Blue และ 2PM กลับมาสู่คำถามที่ว่าชาวเกาหลีใต้มีอคติต่อชาวไทยและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อไหร่กัน โดยจากผลงานวิจัยจากศูนย์เกาหลีศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงได้บอกไว้ว่ามันเริ่มขึ้นเมื่อปลายศตวรรษที่ 2000 เมื่อมีผู้คนจากต่างถิ่นต่างวัฒนธรรมพากันอพยพเข้าไปทำงานตั้งหลักแหล่งจำนวนเกินกว่า 1 ล้านคนที่เกาหลีใต้ ปรากฏว่ามันก็ได้สร้างความแตกตื่นความกังวลใจแก่ชาวเกาหลีทั่วไป ที่จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเอกพันธ์และความบริสุทธิ์ของสายเลือด ซึ่งคนเกาหลีเท่านั้นที่จะสามารถอาศัยอยู่รวมกันเป็นสังคมอันหนึ่งอันเดียวแห่งคาบสมุทรเกาหลีแห่งนี้ และนั่นหมายความว่าความคิดและความเชื่อของบางคนคือ ถ้าจะแต่งงานหรือมีลูกก็ควรที่จะมีลูกเชื้อสายเกาหลีบริสุทธิ์เท่านั้น จึงทำให้เกิดการเหยียดชาติพันธุ์อื่นๆขึ้นมา และมันก็ไม่ได้หมายถึงแค่ชาติไทยเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีชาวเกาหลีบางคนยอมรับความแตกต่าง แต่ก็มีบางกลุ่มไม่น้อยที่ไม่ยอมรับ จึงแสดงพฤติกรรมปฏิเสธต่อชนชาติกลุ่มอื่น จึงกลายเป็นศัพท์ที่เรียกอยู่ทั่วไป เช่น อคติ การแยกพวก การแบ่งแยก และการจงเกลียดจงชังต่อคนต่างชาติ และศัพท์ใหม่ในทศวรรษนี้นั่นก็คือ การเหยียดเชื้อชาตินั่นเอง เราลองมาดูตัวอย่างจากข่าวที่มีติ๊กต็อกเกอร์ชาวเวียดนาม พาดพิงชาวเกาหลีว่าเหยียดเชื้อชาติจากคน Southeast Asia เมื่อปี 2023 โดยมีผู้ใช้ TikTok จากเวียดนาม วิจารณ์ว่าคนเกาหลีใต้ชอบคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนเอเชียชาติอื่นๆ และมักจะเหมารวมว่าคนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หน้าตาคล้ายกัน ซึ่งชาวเกาหลีจำนวนมากก็มาถกเถียงกันเรื่องนี้ โดยบางส่วนก็ยอมรับว่าสังคมเกาหลียังยึดติดกับแนวคิดชาตินิยม และคลิปต่อมาเป็นการสัมภาษณ์ว่าคุณคิดว่าคนเกาหลีเป็นพวกเหยียดเชื้อชาติหรือเปล่า ซึ่งเธอก็ตอบแบบไม่ได้ใช้เวลานานเลยว่า ถ้าจะให้พูดจริงๆ พวกเขาเหยียดเชื้อชาติ มันดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้เหยียดนะ แต่พวกเขาก็เหยียดนั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาจะทรีตคนผิวขาวค่อนข้างดี ซึ่งมันต่างจากคนที่มาจากประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือประเทศที่พัฒนาน้อยกว่าเกาหล
보 다 좀 못 사는 나라 사람들한테는 조금 대하는 게 다른 것 같아요.
ี ถึงขนาดมีมีมนี้ออกมาประมาณว่า ชาวเกาหลีใต้เมื่อไปประเทศยุโรปหรือประเทศอเมริกา จะโดนเหยียดและบอกว่าหยุดเกลียดคนเอเชียได้แล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ในอีกภาพ คนเกาหลีเองนั่นแหละที่ชอบดูถูกเหยียดคนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าจะกล่าวโดยสรุปว่าคนเกาหลีไม่ชอบคนไทยตอนไหน เพราะอะไรกัน คำตอบนั้นก็คือก็ตั้งแต่ยุคปลายคริสตศตวรรษที่ 1990 เศรษฐกิจเกาหลีใต้มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด จึงทำให้ชาวต่างชาติเข้าไปทำงานตั้งถิ่นฐานสร้างครอบครัวที่เกาหลีใต้เป็นจำนวนมาก ชาวเกาหลีใต้บางส่วนมีความเชื่อเกี่ยวกับเอกพันธ์และสายเลือดบริสุทธิ์ ดังนั้นเราจะเห็นหลายๆคนไม่ชอบให้ลูกหลานไปแต่งงานกับชาวต่างชาติ และไม่ค่อยชอบชาวต่างชาติเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนที่มาจากประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าเกาหลีใต้ นั่นก็คือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้น
South Korea, they discriminate literally all the people come from poor countries.
That includes, I'm so sorry, India,
You don't have to be sorry.
Philippines, Thailand, Vietnam, and North Korea too. We are very poor.
Yeah.
And they look up to people coming from the Western European countries who are white. And so
และแอดก็ต้องขอบอกอีกครั้งว่า มีคนเกาหลีใต้มากมายที่ชื่นชอบประเทศไทยและคนไทย เราจะเหมารวมไม่ได้ และคลิปนี้ก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก่อนจะจากกันไปถ้าหากแอดขาดตกบกพร่องตรงไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย เป็นกำลังใจให้ SPY ง่ายๆ โดยการกดไลค์คลิปนี้ ถ้าหากคลิปนี้ดีก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ส่งต่อกันด้วยล่ะ ขอบคุณเม้น1เม้น2มากันตลอดทุกคลิป และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย